ถึงแล้วที่แรก เก๋ เฮ้ <laughs> ไป let's go
มันจะถอดตรงไหน ตรงนี้นะ
เก่งมาก เขียนแล้วเหรอ อุ้ย โอ้โห นิวตันตัวเบลเลอร์เลย เก่งมาก <laughs> ดังปัด ลั่นวัดเลย <laughs> นิวเอาอย่า นิว
พอแล้ว อันนั้นไม่ต้องตี
<laughs> เดี๋ยวเขาตื่นนะพระตื่นนะนิว เห็นแล้วเหรอบอนครบแล้ว ลงเลยเหรอ ลงไปไหนอะ <laughs> ถึงแล้ว พระธาตุ เขาน้อย เอาแล้วมันเอาแล้ว เอาเลย ไอติมเปล่า เฮ้ยตีอีกทีนึง <laughs> เอ้ย เก่งมาก นู่นไง อยู่บนน่ะ ไปเลย <laughs> ไปจริงดิ ไปจริงดิ อยู่ตีข้างบนเลยอ่ะ ตื่นทั้งวัดเลยนะ <laughs> ตื่นทั้งวัดเลยนะ ไม่เอาไม่เอาลงมา เออ เขียนว่าอะไร ระวังลื่นน่ะ เออ สวยเลยเห็นไหม แมวแมว แมว <laughs> นี่เราเป็นแมวหรือเป็นลิงเนี่ย ขึ้นไปทำไม บึ้ม <laughs> ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวตกนะพี่
อะไรนะ
เดี๋ยวตกนะพี่
<laughs> ผา
อะไรอ่ะ
ฝนมาแล้ว <laughs> ตัวเล็กเลยว่ะ เฮ้ยตัวเล็กนิดเดียวเองอะ <laughs> เอาเร็วเอาเร็วเร็ว เก่งมาก เอ้าตกแล้วกลับยังไงเนี่ย <laughs> ลุยฝนลุยฝน อู้นิว ถึงแล้วเจดีย์ ใช่ปะ พระธาตุ
ถ้าอะไรวะ
พระธาตุไงนู่นไง
สาธุสาธุ
<laughs> สาธุสาธุ เฮ้ เบาๆ เบาๆสิ ข้ามฟัง นิวไปไหนครับ ไปไหน
You
<laughs> นิวไม่ตอบเลย สรุปไปไหน ไปไหน
กินข้าวขลาบสอง
ฮะไม่ใช่แล้ว
กิน
ไปตลาดคนเดินครับ เมืองน่าน อะไรเนี่ย ติ่มไอติ่ม ถึงโรงแรมแล้ว